สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบกับเราอีกแล้วนะจ๊ะในช่องตองอ้วนคนบ้านโสกจ้า
สอง
มื้อนี้เราก็สิพาทุกคนมาเฮ็ดหมกไก่จ้า จากที่บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อ
หมกบ่แม่นหมุก
หมกเครื่องในไก่ ให้พี่ให้น้องเบิ่ง
จ้ะ
หลังจากที่บ่ได้เฮ็ดหลายมื้อ
อันนี้ตัวหั่นแล้วตัวนี้ยังบ่ทันได้หั่นจ้ะ
เฮ็ดอาหารเช้า ลงมือเองเด้อครับบัดนี้ หั่นให้เพิ่นก่อนดอก
จักไปไส
ส่วนนำแม่นี่ก็กำลังปอกกระเทียมจ้ะ ปอกกระเทียมเตรียม
หมก ยำยำ
บ่เตรียมเตรียม
ยำเครื่อง
เตรียมเครื่องใส่หมกนั่นแหละ
เครื่องเทศ
นี่ก็เป็นตะไคร้
ไก่ก็ยังบ่ทันหั่น
บักสัง แล้วก็
บักเขือ
บักเขือจ้ะ
บักเขือ
บ่ได้ใส่ดอกซุมนั้นมันติดมานำ ใส่แต่ซุมนี่ล่ะ ตะไคร้ กระเทียม หอมแห้ง ปอกกำลังปอกอยู่นี่
พริก พริกใส่
พริกนี่มีพริกแห้งกับพริกสดจ้ะ
พริกก็ใส่แล้วเว้ย กำลังปอก กำลังหั่น กำลังเตรียม เครื่องเทศ ไปท่าเบิ่งตอนขั้นตอนการหมก กันอีกเทื่อหนึ่ง
ตอนปรุง
นี่จ้ะ กำลังตำเครื่อง
เครื่องเทศ ตำบักพริก ตะไคร้ กระเทียม หอมแห้ง
แต่ว่าก่อนเราสิเอาบักพริก หอมแห้ง กระเทียมใส่นี่ เราต้องตำตะไคร้ให้ละเอียดก่อนจ้ะ
ตำตะไคร้ให้มันละเอียดก่อน จั่งมาตำหอมแห้ง ตำกระเทียม พริก
บักพริกนี่แม่ใช้เป็นบักพริกแห้งหรือบักพริกสด
พริกแห้ง
ตอนนี้ไข่เฮ็ดหยัง ไข่เอาไว้ใส่
ตอนนี้ไข่เอาไว้ใส่ในหมกไก่จ้ะ
บ่ทันเคยดอก แต่ว่าหั้นสิลอง
สูตรคนอีสาน
ลองเบิ่ง
ใส่หมกใส่ไข่พร้อม
เห็นแต่เพิ่นเฮ็ด
ตัวนี้ ตัวนี้เตรียมไว้
ตอนนี้ก็หั่นแล้วล่ะจ้ะ
ล้างแบบสะอาดเลย ตัวนั้นเก็บแม่นบ่นี่
อืม
นี่จ้ะ บัดนี้เราก็สิพาบัก มาเก็บใบบักหูดเนาะจ้ะ จ้ะ มันก็สิใบน้อยแหน่เนาะจ้ะ เพราะว่ามันบ่ทันใหญ่ปานใดจ้ะ อ้อ หอมจ้ะ ใบน้อยนี่ก็หอมคือกัน นี่จ้ะใบบักหูดที่เราเก็บมา แล้วนี่ก็
หั่นหั่น
ตำใส่เครื่องมันแล้วเนาะจ้ะ
มันสิห่อได้
อีเด้นี่ซุมนี้
อันนี้ก็
บ่บ่บ่ไปห่อ
ขาดบ่ได้เลยเนาะจ้ะ ปลาแดกจ้ะ ก่อนเราใส่เราก็คนก่อนเนาะจ้ะ แต่ว่าอันนี้มัน
ปลาแดกอีสานบ้านนา
เจ็บหัวเข่า
คนอีสานก็ต้องกินปลาแดก ใส่ปลาแดกมันถึงจะอร่อย ได้ปลาแดกเราแซ่บ
นี่จ้ะ
เป็นตาแซ่บบ่
อันนี้ตำเครื่องในไก่แล้วก็เครื่องเทศที่เราตำตอนน่ะใส่กันแล้วเนาะจ้ะ ปรุงนี่ใส่หยังแหน่
ใส่ปลาแดก โอ้ย ตอนนี้ลืมหั่นบัดนี้ ใส่ละเกลือไปเอามาให้แม่ใส่แหน่ติล่ะ แดกไปแล้ว
นี่จ้ะ ปลาแดกแล้วก็
เราก็ใส่เกลือ
รสดีแล้วก็เกลือจ้ะบัดนี้
ใส่เกลือจักหน่อย
เราใส่เกลือหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะ เพราะว่ารสดีเราก็ใส่หลายแล้วนะจ้ะ
รสดีก็ใส่ มันหอม
แม่น้ำอันนั้นขุ่น ไข่นี่เทใส่เลยอยู่บ่
ไปเอาชูรสมาใส่ติล่ะ ชูรสบ่ใส่ โอ๊ะ จักถ่ายแบบใดดอกเว้ยบ่ใส่ชูรส
นี่จ้ะใส่ชูรสนำเนาะจ้ะ
บ่ได้ใส่แกงเห็ด
ว่างหั้นนี้เราลืมใส่จ้ะ
ลืม ใส่ชูรส
เออ
คน
เอาไข่ใส่เลยบ่แม่
เดี๋ยว สิใส่หอม แหน่ เด็ดใส่โลด แบบลาวลาวโลด บ่ต้องใช้มีด หั่นลงไปเลย ก็ใบมะกรูดที่เก็บมาล้างแล้วเรียบร้อย ใบมะกรูดต้นนี้มันเป็นมะกรูดสมัยเก่าบ่ฮึ มันคือใบน้อยแท้
ใบตองก็ ร่นเอา แดดบ่มี
อากาศเริ่มหนาวแล้ว
ร่นเอาโลด ตากแดดบ่ได้
ใบตองที่เราต้องใช้ห่อนี่ คันเราบ่ลนเอาเราก็ต้องตากแดดนะจ้ะ แต่ว่ามันบ่มีแดดเลยต้องลนเอา นี่จ้ะ อั่น เราก็คนเครื่องปรุงให้มันเข้ากันแล้วเนาะจ้ะ
ใส่ไข่ลองเบิ่ง บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อดอก เห็นแต่เพิ่นเฮ็ด เพิ่นว่าแซ่บก็เลยลองเบิ่ง ว่ามันสิเป็นจั่งใด
เป็นตาแซ่บอยู่บ่จ้ะ
อ้าว ซึ้ง
เรียบร้อย เบิ่งขั้นตอนหมกต่อไป
นี่จ้ะ ฉีกใบตองแล้วแล้วจ้ะ เราก็มาห่อเลยเนาะจ้ะ อันนี้เราต้องใช้ใบตองที่
แล้วแต่นะ
เอ่อ สิว่าจั่งใด หนาบ่ เพราะว่ามันมีน้ำไข่จ้ะ คันบ่อันนี้มันก็น้ำไข่มันสิเหี่ยออกจ้ะ จ้ะ เราก็ใส่สองชั้นเลย
ความนะเตอะให้พ่อ
โอ้ย มันใหญ่โพดเดะนี่ เพื่อไข่สิอันนั้น
ใครไม่ชิบวม
เฮ็ดหมกใหญ่โพด เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ถ้าแบบว่าไข่มันพองขึ้นนี่มัน
ไม่ชิแตก
สิให้แหน่
อือ มันสิแตกออก
ยาวบ่
อืม ไข่ฟองมันสิแตกนั่นล่ะ มันเฮ็ดหมกใหญ่เกิน ต้องเอาอันนี้ห่ออีกชั้นหนึ่ง
อื้อหือ มาขนมหมก
โอ้โอ้ยปูมออกแล้วเห็นบ่น่ะ
เฮ็ดใหม่ติล่ะ ห่อใหม่โลดอะ
นี่ล่ะ สีให้แหน่ ตัวยาวยาว
แบบ แบบเดียวกันบ่
นี่จ้ะ
ตัดออกมาแล้วมันก็เป็นแนวจะฉีก
ห่อแล้วมันก็สิเป็นหน้าตาแนวนี้จ้ะ
เอาลงไปใส่
ถึงมันสิบ่งามก็พอได้อยู่จ้ะ
เอาถ้าว่าได้กินใบตองเนาะเรากินอันข้างในมัน
มันสิ อืม บ่ได้กินใบตอง เรากินข้างในมันนี่ดอกว่า น่ากินบ่หลอด
เขาว่าไม่ปอกก็กินดิบบ่ได้
อ๋อ
ปอกเกอร์ปึงมั่ง
ก็เป็นตากินแหน่ล่ะ ถึงมันสิดิบอยู่ พอมันสุกแล้วมันแฮ่งเป็นตากิน
มันก็หอมเดะล่ะ
แต่ว่า บ่งานเขาจะไปอันรุ่นไป
นี่จ้ะ เหลืออยู่ประมาณ
เครื่องเครื่องโคก
ครึ่งครกจ้ะ
สิครึ่งตัวเว้ย เราก็เฮ็ดสองหมกนะ
แต่ว่ามันก็บ่เกินมันได้เดะบ่เกินบ่เกิน
โอ้ย ปูมออกอีกละ
ใบตองแตก
บ่ได้ดอกใบตองมันสั้นโพด ต้องเอาใบตองยาว
อันนี้เราเฮ็ด อั่น
มันบ่จะน้ำหยดเต็กเต็กเลย
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ตัวนี้มันแตก ใบตองมันสั้น
ตัวนี้ต้องแกะออกเฮ็ดใหม่จ้ะ
ยังบัดนี้มันหยดติงๆก็
อืมเรียนใบตอง
ต้องสั่น
มันหมกใหญ่โพดนะ
ไม่ใหญ่ดอกใบตองมันสั้น
อืม
นี่ก็สั้นคือกันหั้น
มันใหญ่กว่าอยู่เดะแม่
นี่แบบนี้แหละ มันบ่มีแล้วใบตอง ล่ม มันล่ม ใบตองมันแตกเบิด ใบตองหายากแล้ว
โอ้ย
ไม่ต้องบาดตา
เราเฮ็ดหมกใหญ่นั่นแหละ อื้อ ลองหมกน้อยเบิ่ง
อืม มันหมกใหญ่
เออ
มกหน่อยถึงแม้มกหน่อยแต่แต่มันก็อัดเต็มไปด้วยใบตอง
เฮ็ดน้อยน้อยเอา
ความอร่อย
ความอร่อยอยู่ที่เนื้อในไม่ใช่เนื้อใบตอง
ความอร่อยอยู่ที่ที่เนื้อในไม่ใช่ใบตอง เราเฮ็ดหมกใหญ่โพดนั่นล่ะมันเลยเปะ เพราะว่าใบตองมันสั้น แน่ๆๆ แค่นี้พอ
แม่คะอยากลองหมกเบิ่งเว้ย อยากลองห่อเบิ่ง
ห่อบ่ได้ดอกน้ำมันสิออก แต่แม่ห่อมันก็ยังออก
นี่จ้ะใบตองที่เราฉีกมาแล้ว อันนี้เราต้องเอาไป โอ๊ย <laughs> เราต้องเอาไปเทื่อละสองใบจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันสิรั่วออก
ไหนเอาอันสั้นสั้นเล็กเล็กมาลอง
อืม เอา
อืม
ร่วมด้วยช่วยกัน ได้กินเร็วเร็ว
นั่นเลือดเสื้อแหน่
ไว้แล้ว เริ่มจะหิวแล้ว
นี่จ้ะ เหลือก้นครกแล้วจ้ะ ตอนนี้ได้สามหมกแล้วจ้ะ
แต่มันหามกแล้วบ่
<laughs>
หาหกมก
อืม นี่เรียบร้อย
ตีมกใส่
ได้ประมาณห้าหกหมกนี่ล่ะ พอดีกินคาบหนึ่งนั่นแหละ
แอะ <laughs> ขาบหนึ่งแต่ขาบสอง แล้วว่าขาบหนึ่งก็คือขาบสองที่แรงมา
เถอะ อันนั้นมันสาม สามมื้อ
วาย
อ้าว
เช้าเที่ยงแลงบ่ายสามมื้ออ๋อมื้อบ่แม่นขาบ
เขาว่ามื้อไง
มื้อเช้ามื้อเย็นมื้อเที่ยง
นี่จ้ะ หมกที่ห้าจ้ะ
นะ ขอโทษขออภัยครับเมื่อกี้นี้
มันก็สิมีเสียงเพลงแทรกมาแหน่จ้ะ
สิมีเสียงเพลงติดกล้อง
นี่จ้ะ สี่หมก
จักสิทันบ่ทัน
อันนี้หมกที่ห้าจ้ะ
อืม
อันนี้เหลืออีกหมกเดียวหรือว่าประมาณสองหมกนี่แม่
สองหมกสามหมก
สองหมกน้อยน้อย
สองหมกน้อยน้อย
โอ้ย
ได้เท่านี้
<laughs> นี่จ้ะเราก็มาห่อหมกที่หกเลยจ้ะ
สองหมกน้อยน้อย
ยังมีหกเหรอ
เอ้า หมกที่ห้าไปแล้วไง
สอง สี่
ได้สองหมกอยู่ดอก
อีกสองหก
แต่ว่าหมกสุดท้ายมันก็สิน้อยแหน่จ้ะ
เอ้าคือหลายแท้ใบตอง
อืม
อืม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 
ห่อยาก มันมีน้ำ ยามเราใส่ไข่
มันมีน้ำไข่จ้ะ เราก็ต้องระวังมันรั่วออก มันแตกออกจ้ะ จ้ะ วิธีการพับ วิธีการห่อ
เคยได้ยินวิธีการทำวิธีการ
วิธี
ข้อยได้ยินวิธี
อืม
อุ้ย อุ้ยหล่นออกคือเก่า
เออ น้ำล้นออกจ้ะ เข้าหมกที่หก เอ๊ย หมกที่เจ็ดแล้วจ้ะ
หมกหกได้แค่ได้ได้หมกหกหกหมกครับ
ได้เจ็ด
หมกสุดท้าย
หมกหก
นี่จ้ะ หมกสุดท้ายก็สิน้อยกว่าหมู่จ้ะ
บ่น้อย ส่ำกัน แบ่งเกิ่งอยู่
หลายแต่ละ
อ้าว เขาคือว่ามันน้อย
ส่ำกัน
ใส่โคกลงไปที่จะหลาย
ต้องใช้ใบตองประมาณสิบก้าน
อืม
เพราะว่าเราต้องห่อให้มันแบบ
แต่ว่าหมกสุดท้ายนี่ก็สิมีน้ำหลายกว่าหมกอื่นจ้ะ
แม่นจ้ะ เพราะว่ามันเป็นหมกสุดท้าย
เราต้องขวัดออกมาเบิดเลย
บ่ต้องเหลือไว้จ้ะ จ้ะซุมน่ะ
หมกสุดท้าย
อู้ หนักอยู่เดะจ้ะ อือ จ้ะ เราก็บ่ได้ห่องามดอกเนาะจ้ะ เพราะว่าเรากินเนื้อข้างในมันจ้ะ บ่ได้กินใบตอง
เราบ่ได้ห่อขาย เราห่อกิน
ห่อกินเองบ่ต้องห่องามก็ได้จ้ะ
ได้จักหมก
เจ็ด แม่นบ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
อ่ะพอปิดคลิปบัด
แม่นจ้ะเจ็ด ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ จั่งใดก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม
ก็ซับสไครบ์นะ
กดกระดิ่งให้เรานำเนาะจ้ะ ไปละจ้ะ บ๊ายบาย